กาศออกมายอดวันสิ้นเดือนกรกฎาคม มีผู้ติดเชื้อใหม่นะฮะ
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสอง คนค่ะ
เป็นสถิติสูงสุดใหม่นะครับ
ค่ะ
ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับ
นิวไฮเช่นกันนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนค่ะ
และตัวเลขผู้หายป่วยนะครับตามกราฟิกของสบคศูนย์ข้อมูลโควิดซึ่งจะเน้นย้ำให้เห็นเทียบกับตัวเลขของผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยน้องไบร์ท
หายป่วยกลับบ้านวันนี้ก็นิวไฮค่ะ หนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อยห้าสิบ คนนะคะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ทุกคนได้เห็นคลิปวิดีโอนะครับว่าสถานการณ์โควิดของประเทศไทยช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาพูดถึง UG5 หรือว่าหลักความดีสากลนะครับ และจะมาบอกว่าแล้วมันจะช่วยเราในการลดปริมาณผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ UG5 คืออะไร UG5 ย่อมาจาก Universal Goodness ไฟว์ นะครับ คือหลักความดีสากล ห้า ซึ่งเป็นคุณลักษณะพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนต้องมีเพื่อพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพ พัฒนาสังคมให้มีความเจริญ และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ซึ่งทักษะเหล่านี้จะต้องฝึกฝนจนเป็นนิสัยนะครับ มีห้าข้อ ข้อที่หนึ่งคือ clean cleanness หรือว่าความสะอาดนะครับ ซึ่งก็หมายถึงแน่นอนตรงตัวเลยไม่สกปรกไม่เลอะเทอะ สบายตาสบายใจ แบ่งเป็นสามระดับ ก็คือสะอาดกายคือการไม่ฆ่าไม่ลักขโมยไม่ประพฤติผิดในกาม แบบที่สองคือสะอาดวาจาคือไม่พูดเท็จ ไม่พูดให้แตกแยก ไม่พูดคำหยาบให้เจ็บใจ ไม่พูดเพ้อเจ้อนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือสะอาดใจคือคิดดีไม่คิดทำร้ายจิตใจผ่องใสบริสุทธิ์นะครับ นี่คือความสะอาดครับ อันที่สองครับ orderliness ความเป็นระเบียบนะครับ ความเป็นระเบียบ ก็คือความเป็นไปทางเดียวกันเป็นลำดับ เป็นแนวเป็นแถวไม่ขัดขวางไม่สับสนใช่ไหมครับ อันนี้ทุกคนรู้ความหมายของมันอยู่แล้วว่าเป็นระเบียบคืออะไรครับ ก็ขยายความให้ฟัง ข้อที่สามครับ politeness ความสุภาพ แน่นอนครับ ความสุภาพก็ต้องหมายถึงความสามารถในการควบคุมกิริยาทางกายวาจาให้ปกติ ไม่ให้ผู้อื่นเสียความรู้สึกในทางที่ไม่ดี หรือแม้แต่ว่า การที่เราแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยเช่นเดียวกันครับก็เป็นหนึ่งในความสุภาพ ข้อที่สี่ครับ punctuality ความตรงต่อเวลาครับ ความตรงต่อเวลาก็หมายถึงความสามารถในการควบคุมตัวเองในการเริ่มทำเลิกงานให้เป็นไปตามที่กำหนดครับ และข้อสุดท้ายครับ เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้ว meditation หรือว่าการมีสมาธินะครับ การมีสมาธิหมายถึง ความสามารถในการควบคุมจิตใจ อารมณ์ให้ตั้งมั่นเป็นหนึ่งก่อให้เกิดความบริสุทธิ์ผ่องใสขึ้น หรือแม้แต่ว่าควบคุมร่างกายของเราให้เป็นไปตามแนวทางที่ถูกต้องก็คือมีสมาธิด้วยเช่นกันครับ ทีนี้จุดสำคัญเลยครับ และเราจะนำไปปรับใช้ในยุคปัจจุบันได้อย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่งความสะอาดก็คือ ฉีดแอลกอฮอล์เวลาไปสัมผัสอะไรข้างนอกบ้านมาเกิดถึงบ้านก็อาบน้ำแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อย เพื่อให้ไม่มีเชื้อติดอยู่ที่ร่างกายของเรา อันนี้อันที่สองความเป็นระเบียบนะครับ แน่นอนครับ ทุกคนรู้ครับก็คือเว้นระยะห่าง social distancing นั่นเองครับ ความสุภาพก็คือนอกจากแต่งกายเรียบร้อยแล้วก็ควรใส่หน้ากากอนามัย ให้ของผู้อื่นสบายใจและเราก็จะสบายใจด้วยนะครับ ว่ามันเป็นการป้องกันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวครับ ต่อไปสองอันสุดท้ายครับ ตรงต่อเวลากับมีสมาธิ ตรงต่อเวลาก็คือเขานัดทำอะไรตอนไหนเราก็ไปเวลานั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดนะครับ ก็จะเป็นการลดปริมาณผู้ติดเชื้อต่อวันของประเทศไทยเราได้ครับ สุดท้ายมีสมาธินะครับ มีสมาธินะครับ แน่นอนก็คือเราต้องมีสติตลอดเวลาเวลาออกนอกบ้านนะครับว่า ไม่สัมผัสจุดร่วมที่เป็นจุดเสี่ยงที่เราติดโควิดได้นั่นเองครับ แต่แน่นอนครับเพื่อนๆ อย่างที่ดีที่สุดก็คืออยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับกักตัวอยู่ที่บ้าน จะได้ไม่ไปรับเชื้อจากข้างนอกมาให้คนที่เรารักในบ้านครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย